คุณผู้ชมครับคนหลังข่าววันนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งวันครับที่ผมได้พาคุณผู้ชมมารู้จักกับศิษย์เก่าหรือว่าคณาจารย์นักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่สร้างชื่อเสียงสร้างผลงานให้กับทางมหาวิทยาลัยเช่นกันครับวันนี้ผมอยู่กับศิษย์เก่าอีกหนึ่งท่านต้องบอกว่าเป็นศิษย์เก่าที่เคยเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ของเราแล้วก็ท่านก็ยังเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วก็สร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นอย่างยิ่งตอนนี้ผมอยู่กับศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่คุณชนะแพ่งพิบูลตอนนี้อยู่กับเราแล้วสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียนท่านว่าท่านรอง
อ่ะ
นะครับชนะแพ่งพิบูลเพิ่งทราบอยู่เหมือนกันครับว่าท่านเคยเป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เมื่อครั้งเรียนสาขาวิชานิติศาสตร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับก่อนที่จะไปพูดถึงบรรยากาศในการเรียนสมัยนั้น อยากจะถามถึงปัจจุบันท่านเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่หน้าที่การงานเป็นอย่างไรบ้างครับ
เรียนอย่างนี้ครับว่าในตำแหน่งปัจจุบันนะครับตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ถูกครับ
จังหวัดใหญ่ๆเนี่ยจะมีรองจะอยู่ที่ประมาณสาม สาม สามคนนะครับไม่เกินนี้จังหวัดที่เล็กลงไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสองคนอย่างเช่นจังหวัดพะเยาเอากลุ่มภาคเหนือนะครับเชียงรายก็สองคนแต่เชียงใหม่เนี่ยสามคนเนื่องจากเชียงใหม่เป็นเมืองใหญ่เป็นจังหวัดใหญ่ แล้วก็ถือว่าเป็น จังหวัดที่รองจากกรุงเทพมหานครมีประชากร หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ใช่ไหมครับมีรองสามคนเนี่ยตำแหน่งรองผู้ว่าการจังหวัดเนี่ย กฎหมายเนี่ยบัญญัติไว้เลยว่าให้มีภาระหน้าที่ช่วยเหลือผู้ว่าราชการจังหวัดบริหารราชการแผ่นดิน
อืม
แต่เมื่อรองมีอยู่สามท่านด้วยกันเนี่ยท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ต้องแบ่งภาระความรับผิดชอบแบ่งงานนะครับให้กับเหมาะสมให้กับตรงกับ ความรู้ความสามารถ เนื่องจากว่างานของจังหวัดเนี่ยภาพรวมใหญ่ๆแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คืองานทางด้านเศรษฐกิจ ส่วนที่สองงานทางด้านสังคมส่วนที่สามงานทางด้านความมั่นคง
เล่าถึงชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ทราบว่าท่านเรียนสาขาวิชานิติศาสตร์ บรรยากาศตอนนั้นทราบว่าท่านเป็นนายอำเภออยู่ที่อำเภอแม่ริมใช่ไหมครับแล้วก็การเรียนเป็นนายอำเภอเนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวหน้าส่วนราชการใหญ่ที่สุดในอำเภอเป็นหัวเมืองรายใหญ่นะ <laughs> แล้วก็มาเรียนกับเพื่อนๆอาจจะมีเพื่อนๆที่เป็นน้องๆนักเรียนอาจจะเป็นเพื่อนๆที่อายุมากกว่าเราหรือว่าประมาณเท่าเรา บรรยากาศในห้องเรียนตอนนั้นสมัยนั้นเป็นยังไงครับอยากให้เล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ก็เรียนอย่างนี้ครับทำงานในฝ่ายปกครองที่ผมบอกไว้แล้วรับผิดชอบงานความมั่นคง มันดูแลคนตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย เกิดมาแล้วตายเลยไม่มีปัญหาเกิดมาแล้วอยู่จนถึงกระทั่งร้อยปีตั้งต่อไปนี้ชุมชนจะเป็นชุมชนสังคมผู้สูงอายุต่อไปนี้ที่ต้องดูแลในเรื่องนี้ เรื่องของกฎหมายที่จะต้องนำมาใช้เนี่ยมากมายเหลือเกินผมจบเบื้องต้นเนี่ยจบทางด้านรัฐศาสตร์การบริหารราชการแผ่นดิน แต่กฎหมายเนี่ยมันไม่ครอบคลุมทุกเรื่องที่เรียนมาพอมาทำงานในยุคปัจจุบันซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ยี่สิบห้าอำเภอปัญหามันสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นข้อพิพาทเกิดมากยิ่งขึ้นมีความจำเป็นที่จะต้องเรียนเพิ่มเติม ก็คือทางด้านกฎหมายต้องเรียนเพิ่มเติมเพื่อให้ใช้ประโยชน์ในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็วสามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในสาขาที่ตัวเองรับผิดชอบให้ได้ นี่เป็นประเด็นแรกประเด็นที่สองรู้สึกผมจะมีความผูกพันกับราชภัฏเชียงใหม่เนื่องจากภรรยาของผมเป็นครูรับราชการในขณะนี้ นะครับเขาจบ
ที่ราชภัฏเชียงใหม่นะครับ
ที่ราชภัฏเชียงใหม่ซึ่งสมัยนั้นก็ชื่อว่าวิไลครูเชียงใหม่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันมีความผูกพันมาในต้น ทีนี้ก่อนที่จะไปเรียนก็ต้องมีเป้าหมายมีมีข้อพิจารณาว่าทำไมต้องไปเรียนราชภัฏเชียงใหม่เนื่องจากราชภัฏเชียงใหม่ผมตรวจสอบ ดูแล้วในบริบทของการเรียนนะครับมีอาจารย์ที่มี ผู้ที่มีทรงผู้ทรงคุณวุฒิมากมาย มีทั้งทนายความณสาขานี้นะครับทนายความอัยการผู้พิพากษาซึ่งเป็นอาจารย์พิเศษซึ่งสามารถมีสามารถที่จะ อะไรนะครับมอบองค์ความรู้ให้กับพวกเราอย่างได้กว้างขวาง ประกอบกับอาจารย์ประจำก็เป็นอาจารย์ที่ผมคิดว่าเป็นผู้ที่มีคุณภาพเป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพจึงตัดสินใจมาเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เรียนที่นั่น ก็อายุพอสมควรเพราะเราเป็นผู้อาวุโสเป็นนายอำเภอคนเดียวนะครับที่เรียนที่ราชภัฏ แล้วก็เป็นอำเภอใหญ่ด้วยแม่ริมแต่ก็มีระดับผู้กำกับเข้าไปเรียนด้วย
ครับ ครับ
นะครับก็ไปเจอพรรคพวกอะไรเยอะแยะที่เป็นข้าราชการส่วนหนึ่งก็เป็นนักศึกษาในวัยหนุ่มวัยสาวก็มี แต่การใฝ่เรียนความตั้งใจจริง มันต้องทำได้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่และประโยชน์มันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนถึงแม้ภารกิจจะมีมาก แต่ก็ต้อง ต้องทำในเรื่องนี้เพื่อเราอยากจะให้จบให้เร็วที่สุดก่อนระยะเวลาที่ที่มหาวิทยาลัยกำหนดด้วยซ้ำไป แต่ก็มีภารกิจมากมายในช่วงที่เรียนอยู่จะบอกอย่างนี้ครับก็ไม่ได้ทิ้งงานช่วงเสาร์อาทิตย์เลยต้องเรียนเสาร์อาทิตย์นะครับเรียนภาคพิเศษ งานประจำของทางราชการก็ยังทำอยู่ แล้วอย่างเช่นผมกำลังเรียนอยู่นะครับเช่นวิชากฎหมายปกครองกำลังเรียนอยู่อ้าวพี่น้องชาวบ้านก็โทรมาท่านนายอำเภอครับเนี่ยขอเมตตาจากท่านมาเป็นประธานงานศพได้ไหมวางผ้า ให้กับแม่ซึ่งเสียชีวิตได้ไหม ความจำเป็นที่ต้องขอขอขออนุญาตอาจารย์ออกไปเพราะงานเหล่านี้เป็นงานสำคัญของทางราชการเช่นเดียวกันนะครับก็ได้รับความกรุณาจากท่านอาจารย์เป็นอย่างดีดีแต่ว่าเมื่อเราเรียนที่นี่ไม่ใช่เรียนง่ายนะครับเรียนกฎหมายไม่ใช่เรียนง่ายนะเรียนแล้วกลับไปต้องอะไรครับต้อง หาความรู้เพิ่มเติมเนื่องจากว่าสาขาวิชานิติศาสตร์นั้นนะมันต้องอ่าน อ่านไม่พออ่านแล้วต้องจำจำแล้วต้องเขียนทุกสิ่งทุกอย่างเพราะนั้นค่อนข้างที่จะจะลำบากพอสมควรแต่ว่า ด้วยความตั้งใจจริง แล้วก็มีมีทีมงานโดยเฉพาะครอบครัวเป็นผู้ให้การสนับสนุนลูกสาวก็เรียนกฎหมายเช่นเดียวกันก็พูดคุยกันตลอดระยะเวลาในเรื่องนี้ก็สรุปว่าเรียนที่ราชภัฏก็มีความสุขเป็นอย่างยิ่งจนกระทั่งสามารถเรียนจบได้ได้องค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยและมาใช้ประโยชน์ในการทำงานได้เป็นอย่างดี
วันนี้ท่านเรียนจบเรียบร้อยแล้วเป็นบัณฑิตนิติศาสตร์ของราชภัฏเชียงใหม่เรียบร้อยแล้ววันนี้ท่านหันกลับไปมองราชภัฏเชียงใหม่ทิศทางอนาคตของราชภัฏเชียงใหม่
ครับ
ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ประเทศไทยเราเข้าสู่ เอ อี ซี เปิดกว้างมากยิ่งขึ้นในสาขาต่างๆราชภัฏเชียงใหม่ควรปรับตัวหรือว่าทำอย่างไรให้ เท่าเท่าทันสังคมที่เปลี่ยนไปครับ
ก็อย่างนี้ครับก็ได้ติดตามความเคลื่อนไหว ติดตามเรื่องของการพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่มาโดยตลอด และผมย้ายไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ผมได้ไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือพบกับชุมชนอะไรก็แล้วแต่ก็ โอกาสที่ผมจะได้นำเสนอเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยผมพูดโดยตลอดนะครับผมมีโอกาสได้ฝึกนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏหลายรุ่นด้วยซ้ำไปก็ได้พูดได้คุยบอกกล่าวแนะนำอะไรเยอะแยะมากมาย ราชภัฏในขณะนี้ต้องเรียนอย่างนี้ครับความเจริญก้าวหน้ามากเหลือเกิน ขยายสถานที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏในตัวเมืองเชียงใหม่ไปขยายในเขตของอำเภอแม่ริม นะครับมีการพระราชทานปริญญาบัตรซึ่งเป็นศรีสง่าเป็นเกียรติศักดิ์เป็นเกียรติยศของมหาวิทยาลัยและนิสิตนักศึกษาที่จบจากสถาบันนี้มาโดยตลอดแต่ณวันนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้ว ฝากทางมหาวิทยาลัยผมได้มีโอกาสส่วนหนึ่งในการเป็นคณะคณะกรรมการที่ปรึกษาในการปรับปรุงหลักสูตรของ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ถ้าจำไม่ผิดนะถ้ากล่าวไม่ผิดนะครับอย่างนี้ ก็ได้พูดคุยกันในเรื่องนี้ว่ามหาวิทยาลัยเรื่องหลักสูตรแต่ละคณะคงจะต้องมีการปรับปรับปรุงบ้างบางส่วนในส่วนที่ให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มันจะมีผู้คนที่มา มาจังหวัดเชียงใหม่หรือมาในประเทศไทยจำนวนหนึ่งผู้คนสองข่าวสารสามสิ่งของต่างๆมันจะมีการโยกย้ายเข้ามาเนื่องจากเราจะต้องเป็นฐานการผลิตหลายส่วนด้วยกันทางด้านเศรษฐกิจและด้านสังคมอื่นๆเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นเป็นสถาบันที่เป็นองค์ความรู้ ของจังหวัดเนี่ยมันจะต้องปรับตัวทางด้านหลักสูตรการการเรียนนะครับการเรียนการสอนต่างๆเพื่อให้นิสิตนักศึกษาได้มีองค์ความรู้ให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างเช่นเรื่องของภาษา ในกลุ่มของอาเซียน เราไม่ใช่เรียนของอาเซียนให้รู้ภาษา ภาษาอะไรครับภาษาอังกฤษเท่านั้นหรือภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนแค่ไหนมันต้องรู้มากกว่านั้นอาเซียนไม่ใช่เราเราจะดูแค่อาเซียนสิบประเทศเท่านั้นเราจะต้องมองไปถึงประเทศอื่นที่ใกล้ๆกับอาเซียนที่มีศักยภาพจีนญี่ปุ่น เหล่านี้ มันเป็นประเทศที่เขาก็เป็นประเทศที่มีมหาอำนาจทางด้านเศรษฐกิจมันเป็นส่วนที่เราจะต้อง ให้มีหลักสูตรหรือมีวิชาที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับมหาวิทยาลัยคงมีแล้วแหละ แต่จะขยายฐานอย่างไรให้มันกว้างยิ่งขึ้นในในประการแรกก็คือหลักสูตรต้องปรับหลักสูตรให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันอันที่สองก็คือบุคลากรของมหาวิทยาลัยคำว่าบุคลากรรวมกระทั่งนิสิตนักศึกษาด้วยจะต้องปรับตัวเองให้เป็นคนที่ทันสมัย รอบรู้รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างให้มากยิ่งขึ้นรอบรู้ถึงสถานการณ์ปัจจุบันผมมาเรียนนิติศาสตร์เนี่ยผมผมผมมีความดีใจนะครับว่าผมเรียนถูกต้องแล้วแหละเพราะว่าเมื่อประชาคมอาเซียนมันเปิดขึ้นมานะครับปัญหาต่างๆข้อพิพาทมันจะมากขึ้น เป็นเรื่องที่ทางราชการจะต้องรับเรื่องนี้มาเพื่อจะแก้ไขปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นแน่นอนท่านเชื่อไหมขณะนี้ชาวจีน นะนักท่องเที่ยวชาวจีนมาเชียงใหม่เป็นจำนวนมากหลังจากเรามีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ Lost in Thailand คนจีนเข้ามาเยอะแยะเลย เรามารับวัฒนธรรมมาเห็นวัฒนธรรมของจีนเข้ามาที่นี่บางส่วนเป็นส่วนดีอย่างเช่นเศรษฐกิจเรารับเงินแต่บางส่วนวัฒนธรรมของเขามาที่นี่มันไม่สามารถที่สอดคล้องต้องกันกับกับ วัฒนธรรมของไทยได้จะทำอย่างไรในเรื่องนี้ที่จะต้องให้ความรู้กับเขาว่ามาอยู่ในเมืองไทยอย่างน้อยต้องปรับตัวนะครับเราคงไม่ได้รับเฉพาะเรื่องเงินอย่างเดียวแต่เราจะทำไงที่ให้วัฒนธรรมทั้งสองประเทศหรือหลายๆประเทศสอดคล้องต้องกันได้อันนี้มันจะสร้างความสุขให้สำหรับคนที่อยู่เชียงใหม่ในส่วนที่สามก็คือทางมหาวิทยาลัยนะครับจะต้องเป็นมหาวิทยาลัยของชุมชนด้วย เป็นมหาวิทยาลัยของสังคมเชียงใหม่ด้วย มหาวิทยาลัยจะต้องเป็นองค์ความรู้ที่มอบให้กับชุมชนเพราะปัญหาต่างๆต่อไปนี้มันจะสะสมมากยิ่งขึ้น เช่นกุมภามีนาเมษาหมอกควันมาแล้ว เรื่องหมอกควันไม่ใช่เรื่องของทางจังหวัดเท่านั้นหรือส่วนราชการที่รับผิดชอบมันเป็นเรื่องของคนเชียงใหม่ทุกคนที่ต้องให้มีส่วนแก้ไข มหาวิทยาลัยราชภัฏจะมีส่วนยังไงที่จะเป็นองค์ความรู้ไปช่วยสนับสนุนในการแก้ไขมองในองค์รวมว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรปัจจัยที่เกิดขึ้นเรื่องนี้อย่างไร ถึงชุมชนมีอยู่แล้วนะผมทราบว่ามหาวิทยาลัยมีมีกิจกรรมหรือมีโครงการลงสู่ชุมชนแต่ว่าต่อไปนี้เมื่อ อาเซียนประชาคมอาเซียนเปิดขึ้นจะต้องเป็นที่พึ่งเป็นหลักให้กับเชียงใหม่เป็นหลักให้กับชุมชนก็ฝากในเรื่องนี้ด้วย
ก็เหมือนกับเป็นหนึ่งในทีมงานที่ท่านผู้ว่า
ถูกต้องครับ
ในการทำงานในแต่ละครั้งนั่นเอง
ครับ
วันนี้ก็ได้ข้อคิดดีๆ รวมทั้งได้รับทราบถึงประสบการณ์ว่าท่านเคยเรียนที่ราชภัฏเชียงใหม่ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เป็นอย่างไรวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่คุณชนะเพ่งพิบูลเป็นอย่างสูง แล้วก็ทางรายการแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับศิษย์เก่าดีเด่นสาขาบริหารราชการอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับยินดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับในโอกาสต่อไปถ้าเกิดผมได้มีโอกาสมาร่วมพูดคุยกับศิษย์เก่าดีเด่นคณาจารย์หรือว่านักศึกษาจะนำเรื่องราวดีๆของชาวราชภัฏเชียงใหม่มาฝากคุณผู้ชมในช่วงคนหลังข่าววันนี้ผมแล้วก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่จากลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ